สวัสดีครับ ผมอยู่กับ ExtremeTime นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า Cougar ห้าศูนย์เก้า กันนะครับ ตัวนี้ผลิตโดยแบรนด์ Cougar นะครับ รหัสชื่อรุ่นคือตัว ห้าศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้มี สอง สีครับ มีสีดำแล้วก็สีขาวดำนะครับ เราลองมาดูชิ้นที่หนึ่งกันเลยที่เราจะลองดูนะครับ คือตัว liner ตัว liner ก็คือชิ้นไหนครับ ตัว liner คือชิ้นนี้นะครับ ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ นี่ ตัว liner คือชิ้นนี้นะครับ โอเคครับ ชิ้นนี้เขาเรียก liner นะครับผม ตัวนี้เป็น liner ของ Cougar ห้าศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้เขาเท่าที่จับดูรู้สึกว่า นิ่มโหนิ่มมากเลยตัวนี้ แล้วตัวตัว liner ของตัวนี้นะครับ เป็นให้มาเป็นตัวผ้าลื่นนะครับ นี่ครับ ตัวผ้าลื่นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่ไม่ใช่ผ้าลื่นก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือไม่ใช่ผ้าลื่นนะครับ นี่คือผ้าธรรมดาเลย คือผ้าลื่นนี่ดีนะครับ เวลาเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการใส่รองเท้า บางทีเราเจอปัญหาเรื่องการใส่รองเท้ายาก เราต้องออกแรงเยอะหรือดึงเยอะเนี่ยครับ ตัวผ้าลื่นตัวนี้มาแก้ปัญหาตรงนั้นครับ ก็คือเราใส่ง่ายสวมเข้าไปได้เลยครับ โดยที่ตัวผ้าเขากับถุงเท้าครับ มันจะลื่นเข้าไปเองเลยเนาะ มีข้อดีตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องรูระบายอากาศข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ มีรูระบายอากาศให้ตรงนี้นะครับ เวลาเราเล่นสเก็ตนะครับ ส่วนใหญ่เท้าเราจะร้อน เพราะว่าตัว liner มันไม่ค่อยมีตัวรูระบายอากาศมากขนาดนั้นครับ ตัวนี้เขาเลยแก้ปัญหามาเรื่องทำรูระบายอากาศเข้ามาด้วยครับ จะได้เวลาเราเล่นเราจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ต่อไปเลยนะครับ คือเรื่องบูทนะครับ มีความแข็งแรงมากเลย วิธีการดูบูทที่ว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะครับ เราลองเอามือกดดูได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ กดแทบไม่ลงเลย นี่ครับ แต่กับตัวที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับว่ากดลงไปยุบตัวเห็นได้ชัดเลยครับ อย่างนี้คือไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม นี่ครับกดไป เห็นไหมครับ ยุบลงไปแบบเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ กดทียุบทีเลยเห็นไหมครับ แต่กับตัวที่มีความแข็งแรงนะครับ กดแทบไม่ลงเลย ใช่ครับ ข้อดีของตัวนี้ได้เรื่องความแข็งแรงด้วยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องรูระบายอากาศ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ รูระบายอากาศข้างล่างตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมีตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกหนึ่ง แล้วก็จะมีข้างหน้าตรงหัวตรงนี้ครับ อีกสองนะครับ รูระบายอากาศให้มาเยอะมากเลยครับ คือใส่เล่นได้นานแน่นอน ไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อนเท้าหรือว่าอะไรนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ คือคัพนะครับ โอเค เราลองมาบีบคัพดูนะครับ ถ้าคัพแข็งแสดงว่าแข็งแรง แข็งแรงเลยนะครับ แต่ถ้าที่ไม่ค่อย safe ข้อเท้านะครับ คือจะเป็นคัพที่ค่อนข้างจะนิ่มครับ นี่ครับ คัพค่อนข้างจะนิ่มจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดไป โอ้ เห็นไหมครับว่ามันกดไปก็คือนิ่มมากเลย ที่อยากได้ความแข็งแรงต้องกดลงไปแล้วไม่ไม่ค่อยยุบนะครับ ตัวนี้แข็งมากเลยครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นสายล็อกแบบตัวรั้งนะครับ วิธีการดูสายล็อกแบบตัวรั้งเป็นยังไงนะครับ นี่ครับดันเข้าไปได้เลย แล้วเราค่อยเปิดฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ค่อยปิดได้เลยครับ แล้วเราลองดึงดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะรั้งกันอย่างนี้ ใช่ครับเขาเรียกสายล็อกแบบตัวรั้งนะครับ สายล่างล่ะ สายล่างให้มาเป็นแบบคันโยกนะครับ จะเป็นการโยกแบบนี้ครับ ใช้ง่ายมากเลยครับผม แต่ถ้าเป็นตัวรั้งเราอาจจะต้องกะนิดนึงครับเนาะ ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นแบบว่าคันโยกเลย เห็นไหมครับ โยกและใช้ง่ายมากเลยครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวคัพของเขายังสามารถปรับได้อีกด้วยนะครับ วิธีการปรับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการปรับกันนะครับ วิธีการปรับเรามีอุปกรณ์นะครับ ก็คือ skate tool ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะให้ไปทุกกล่องของตัวรองเท้าเลยครับ ทุกคู่จะต้องมีนะครับ วิธีการปรับนะครับ เห็นน็อตตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มีให้ครับ วิธีการไขนะครับ เราก็เสียบตัวนี้เข้าไปได้เลยครับ แรกๆมันจะแน่นหน่อยนะครับ ดันกดเข้าไปนะครับ แล้วหมุนซ้ายหนึ่งทีครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาทำอย่างนี้สองข้างนะครับ ถอดออกมาเลยครับ นี่ครับ ถอดออกมาได้เลยครับ ถ้าถอดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ว่าตรงนี้จะมีรูอยู่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือวิธีการปรับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นคับสูงนะครับ คับสูงมีข้อดี มันจะ save ข้อเท้าเรานะครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น หรืออยากหัดเล่นนะครับ เราก็ปรับเป็นข้อสูงนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ลงตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เอาหัวน็อตลงนะครับผม อึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ แล้วเราก็ขยับให้มันตรงรูเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะตรงรูน็อตพอดีเลยครับ แล้วตัวคัพมันก็จะสูงขึ้นนะครับผม เวลาเราปรับเนาะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างครับ วิธีการปรับคัพให้ต่ำลงนะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกมาเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าเรากลับกันนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นข้างบน เห็นไหมครับ แล้วก็คัพก็จะต่ำลง เสร็จแล้วเราก็ไขเข้าเหมือนเดิมได้เลยครับผม ข้อดีของตัวคัพต่ำนะครับ เวลาเราเล่นเราจะควบคุมง่าย control ง่ายครับ แต่ว่าสำหรับเรื่องการ save ข้อต่ำกว่าครับ แต่ว่าเล่นง่ายขึ้นแน่นอนครับ เหมาะสำหรับคนเล่นมานานในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ข้อดีของตัวคัพสูงนะครับ เล่นคัพสูงจะมีข้อดีคือเรื่องการ save ข้อสำหรับมือใหม่ที่อยากหัดเล่นนะครับ คือข้อเท้าเราไม่ค่อยแข็งเราก็ปรับคัพเล่นคัพสูงนะครับ จะดีกว่านะครับตัวนั้นเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับผมก็คือเรื่องตัวเฟรมของตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรม ซี เอ็น ซี ครับ เฟรมก็มีความแข็งแรงมากเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวเหล็กนี่แข็งแรงมากเลย กับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นเฟรมพลาสติกแบบนี้ อันนี้จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เวลาเราโดนแดดเนี่ยครับ อาจจะกรอบได้เนาะ เพราะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ผมอาจจะรับน้ำหนักความแข็งแรงสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ตัวเฟรมของตัวนี้นะครับ เขาจะสกรีนคำว่า Cougar นะครับผม เห็นไหมครับ เขาบอกมาเลยว่าสกรีนคำว่า Cougar นะครับ แล้วข้างๆก็จะมีเขียนว่า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร คือตัวเฟรมตัวนี้ใส่เต็มที่ได้แค่ เจ็ดสิบหก นะครับ คือล้อใส่ใหญ่กว่า เจ็ดสิบหก ไม่ได้แล้วครับ ก็คือตัวเฟรมมันจะมีหลายแบบนะครับผมก็คือขนาดเฟรมตัวนี้ใส่ได้แค่เต็มที่ เจ็ดสิบหก ครับ แต่ไซส์ของตัวรองเท้า Cougar นะครับที่เฟรมรองรับก็คือไซส์ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ เนี่ยครับ จะใส่เฟรมเป็นตัวนี้เลย เต็มที่ได้แค่ เจ็ดสิบหก ครับ แต่ถ้า สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า จะใส่เต็มที่ได้แค่ แปดสิบ ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องความแตกต่างของล้อ inline skate นะครับ ไปดูที่คลิปได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปเลยนะครับผมเราก็จะดูเรื่องตัวล้อนะครับ ตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นของ Cougar เลย นี่เป็นไงครับตัวล้อ Cougar ตัวนี้ล้อที่เขาให้มาเป็นขนาด สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร ครับ ความแข็งเป็น แปดสิบห้า เอ ความแข็ง แปดสิบห้า เอ นี่ไม่แข็งมากจนเกินไป ไม่นิ่มมากจนเกินไปครับ คือพอดีพอดีสำหรับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดเล่นนะครับผม แล้วก็ตัวล้อประเภทนี้เขาให้มาเป็นประเภทสลาลมนะครับผม สลาลมเราจะเน้นยืนด้วยสองล้อกลางเป็นหลักเลย หน้าหลังเราจะลอยครับ แต่ว่าตัวนี้ลอยมาแค่ สอง มิลครับ แต่ถ้าเป็นสลาลมปกติจะลอยประมาณ สี่ มิลนะครับผม แตกต่างกันค่อนข้างจะมากเลยครับ แล้วก็เนื้อล้อตัวนี้นะครับ ตัวเนื้อล้อปกติเราก็เขาก็จะให้มาเป็นแค่นี้ครับ เห็นไหมครับ เนื้อล้อก็คือสีขาวๆพวกนี้ครับ เห็นไหม ตัวเนื้อยางพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นพลาสติก แล้วก็มีเนื้อยางใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัว ห้าศูนย์เก้า เห็นไหมครับว่าตัวเนื้อล้อเขาถึงนี่เลย ถึงตัวตรงลูกปืนเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูเรื่องลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้ของตัว ห้าศูนย์เก้า ก็ให้มาเป็นตัวลูกปืน Apex เจ็ด นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวลูกปืนให้ดูก่อนเนาะ นี่ครับ มันจะเขียนอยู่ว่า Apex เจ็ด นะครับ ตัวลูกปืน Apex เจ็ด ตัวนี้จะลื่นครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นนะครับ ในอนาคตเราอาจจะอยากได้ Apex เพิ่มขึ้นยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งลื่นนะครับผมอยากได้ลื่นอีกผมแนะนำเป็น Apex เก้า Apex สิบเอ็ด ไปเลยนะครับ หรือของ Power Slide ไปยิ่งดีเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจอยากสั่งรองเท้านะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท extremetime ดอท co นะครับผม หรือทาง Facebook นะครับคือ ExtremeTime นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่น Inline Skate ไม่มีพื้นฐานเลย ที่นี่ยินดีสอนให้นะครับ ExtremeTime นะครับ มีบริการสอนให้ฟรีครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะเล่นเป็นมาแล้วหรือไม่เป็นครับ หรือไม่เคยเล่นมาเลย เรายินดีสอนให้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ